วัตถุนะครับ ถูกปล่อยให้ลื่นไถล นะซึ่งพื้นเนี่ย มีรัศมีความโค้งดังรูปนี้นะครับ เดิมทีอยู่ที่จุด P1 และลงมาที่ P2 อยากรู้ว่าความเร็วณตำแหน่ง P2 เนี่ยครับ เป็นเท่าไหร่ สังเกตนะครับในหัวข้อนี้เนี่ย ไม่มีแรงอื่นเข้าไปกระทำกับมันเลย นะครับเพราะฉะนั้น ในที่นี้ งานจากแรงภายนอกไม่มีนะครับ นะเพราะฉะนั้น F ภายนอก ก็ไม่มี โอเคไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือ แรงที่กระทำให้วัตถุเคลื่อนที่พวกนี้นะครับ ก็เป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงตัวเดียวเลย เห็นไหม เป็นผลจากแรงโน้มถ่วงนะครับซึ่งมีทิศ J ใส่เครื่องหมายในลบ J เพราะงานที่เกิดขึ้นในระบบนี้นะครับ คือ งานที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงครับ เห็นไหมใครเป็นคนทำนะครับ แรงโน้มถ่วงเป็นคนทำ นี่คนทำ ทำกับอะไรครับ ทำกับ วัตถุครับ วัตถุก็คือ ตัวมวล m นั่นเอง นะในระบบของ รางโค้งอันนี้ นะครับซึ่งมีรัศมีความโค้ง R นะเพราะฉะนั้นเราสามารถค่อยๆทำการพิจารณาได้ครับ เราจะเห็นว่า ตำแหน่งนี้ นะครับ คือตำแหน่งที่1แล้วกันเนาะตำแหน่งที่2เพราะถ้าพิจารณานะครับ ตำแหน่งที่1เราจะเห็นว่า พลังงานทั้งหมดเนี่ยนะครับ E total เนี่ย ของตำแหน่งที่1ก็คือ U1 บวก K1 ใช่ไหม ถ้าปล่อยมวล m ให้ลื่นไถลนะครับคำว่าปล่อยหมายความว่า ไอ้วัตถุเริ่มต้นเนี่ย มันอยู่นิ่งไหมวัตถุเริ่มต้นอยู่นิ่งเพราะฉะนั้นเริ่มต้นอยู่นิ่งณตำแหน่งนี้นะครับมี v0 เท่ากับ0เพราะฉะนั้น k เป็น0เพราะณตำแหน่งที่1ก็จะมี e total ก็คือ นี่ครับก็คือ U เท่านั้นก็จะมีเฉพาะพลังงานศักย์นะครับ เพราะถ้าเห็นแบบนี้ลองดูที่ตำแหน่งที่2ครับ ตำแหน่งที่2คือตำแหน่งนี้นะถ้าเราเทียบว่าให้ตำแหน่งนี้ครับคือ จุด reference นะหรือว่าตำแหน่งที่เป็น0จะเห็นว่าณตำแหน่งที่2ครับ E total ของที่2เนี่ย นะครับก็มีส่วนของ U 2บวก K 2ใช่ไหมจะเห็นว่าณตำแหน่งนี้ครับ นี่ตำแหน่งนี้เนี่ย ไม่มี ระยะในแนวดิ่งไม่มีการกระจัดเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น0นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ในพลังงานหรือในระบบอนุรักษ์เราเนี่ยนะครับ ตามกฎของอนุรักษ์พลังงานแล้วเนี่ยนะ เราเห็นว่า ผมเขียนแบบนี้นะครับซิกมา e 1เท่ากับซิกมา e 2 e total เนี่ยถ้าเขียน ให้อยู่ในรูป ง่ายๆผมได้เขียนเป็นซิกมา e แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเห็นแบบนี้เยอะขึ้นนี่คือซิกมา e 2เพราะฉะนั้นถ้าบอกถึงระบบอนุรักษ์พลังงานอนุรักษ์พลังงานคือไม่มีแรงภายนอกมากระทำนะครับ แล้วก็ไอ้ work external ก็เท่ากับ0นะพลังงานในระบบ รวมก่อนเท่ากับพลังงานในระบบรวมหลัง ซึ่งก่อนเนี่ยครับก็มีแค่ U นะก็คือ mgh นะครับ ส่วนหลังล่ะ หลังก็มีแค่1/2 mv กำลัง2นะครับนี่ที่ p 2เพราะจากความสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้นะครับที่เราสร้างมา เราต้องการหาความเร็วครับของวัตถุที่ตำแหน่ง p2 เราก็สามารถ ยุบมาเขียนกันได้เลยนะอันนี้ตัดนี่ออกไปนะครับเราก็จะเหลือ v กำลัง2เท่ากับ 2GH ครับ หรือ v เท่ากับ root 2GH ในเงื่อนไขนี้ แล้ว h มีค่าเท่าไหร่ครับ ในที่นี้โจทย์บอก รัศมีความโค้งมาเห็นไหมนี่ r นะครับเพราะถ้าตรงนี้คือความโค้งของมันใช่ไหม ตำแหน่งนี้ครับก็คือ r เหมือนกัน เพราะในที่นี้ h ก็คือ r นะเราจะ หา v ท้ายสุดได้นะครับคือ root 2gr นั่นเองครับ นี่ แบบนี้เลย นะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้งานพลังงานเห็นไหมครับ นี่ แล้วก็ นำมาใช้หาความเร็วได้เลยอันนี้หน่วยเป็นเมตร per sec ไว้ก่อนแล้วกัน นะ เราไม่จำเป็นต้องใช้4สูตรหลักในการพิจารณาเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราจะใช้4สูตรหลักเนี่ย เราก็ต้องเอากฎของนิวตันเข้ามาพิจารณาร่วมด้วย นะเห็นไหมอีกวิธีหนึ่งเราสามารถดูแรงและพิจารณาใช้กฎของนิวตันมาเพื่อคำนวณหาความเร็วได้เหมือนกันนะครับแต่จะเห็นว่าถ้าเราใช้ระบบงานพลังงานเป็นนะ จะคำนวณ การเคลื่อนที่แบบนี้นะครับได้เร็วมากครับผมก็คือต่อเนื่องจากอันที่แล้วนะครับคือรางโค้งใช่ไหมแล้วมีวัตถุ อยู่ที่ เดิมทีอยู่ที่ตำแหน่งที่1นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เลื่อนลงมานะแต่ตอนนี้รางตอนนี้นะครับมีแรงเสียดทานแล้ว นะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่2เพราะฉะนั้น จากที่มันมีพลังงานศักย์อยู่ใช่ไหมครับเดิมเลื่อนมาที่รางมีแต่พลังงาน จลน์นะครับคราวนี้พลังงานจลน์ถูกทำให้ลดลงครับเพราะว่ามีแรงต้านเข้ามา จากโจทย์เมื่อกี้อันเดิมเนี่ยนะครับถ้า ตัวนี้อันนี้ไม่เท่ากับ0นะถ้า ระบบไม่มีแรงต้านใช่ไหม ไม่มีแรงต้านก็คือไม่มีแรงภายนอก นะครับเพราะฉะนั้น ไองานที่เกิดขึ้นงานภายนอกก็ไม่มี เพราะระบบจึงเป็นระบบที่อนุรักษ์ครับก็คือ ซิกมา e 1นะเท่ากับซิกมา e 2ก็คืองานรวมทั้งหมด พลังงานรวมเนี่ยนะครับ พลังงานรวม 1 เท่ากับพลังงานรวม2นะซึ่งพลังงานรวมก็มีทั้ง K กับ U ใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเดิมทีไม่มีแรงภายนอกกระทำครับแต่งานเกิดขึ้นงานเนี่ยเกิดจาก mg ใช่ไหม mg นะครับ mg นี่คือแรง โน้มถ่วงนะ เข้ามากระทำ ครับงานเกิดจากแรงโน้มถ่วง มากระทำกับ มวล m นั่นเอง นะเพราะฉะนั้น งานในกรณีแรกนะครับก็เป็นในลักษณะนี้ นะแต่พอเคสที่2นะครับเคสนี้ที่เราศึกษาเนี่ยคราวนี้ มีแรงเสียดทานเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวขอเขียนสีนี้กันคราวนี้มีแรงเสียดทานเกิดขึ้นนะ F ไม่เท่ากับ0เพราะไอ้ F ไม่เท่ากับ0ตัวนี้ครับมันก็คือ แรงภายนอก นะคราวนี้แรงภายนอกที่มี มันก็ทำให้เกิดงาน จากแรงภายนอกขึ้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับเราจะใช้ กฎอนุรักษ์พลังงานไม่ได้แล้วนะอันนี้คือกฎอนุรักษ์พลังงาน กฎ อนุรักษ์ พลังงาน นะครับเราใช้รูปแบบของกฎอนุรักษ์พลังงานไม่ได้แล้วเพราะมีแรงภายนอกมากระทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องใช้ไอ้งานที่เกิดจากแรงภายนอกใช่ไหมเกิดจากผลต่างของพลังงานรวมครับก็คือซิกมา e 2ลบซิกมา e 1นะซึ่งซิกมา e ก็คือ k ใช่ไหมบวก u นะครับและนี่ก็คือ k บวก u ถ้านึกไม่ออกคือพลังงานรวมก็คือเนี่ยแหละครับ ku E total นะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเหมือนเดิมครับงานที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ที่เราสนใจงานที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จาก mg เหมือนเดิม เห็นไหมแต่มีตัวต้านครับคือ F มาต้าน เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ที่กระทำคือ mg ลบ F เห็นไหม กระทำ กับ m ครับ นะเพราะฉะนั้นแรงที่มากระทำเนี่ยครับไม่ใช่แค่ mg เดียวมีแรงภายนอกมาด้วยเนี่ยไอ้ลบ F ตัวเนี้ย มันคือ แรงภายนอกครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถหางานจากแรงเสียดทานได้ครับ นั่นก็คือ work external เนี่ยนะอันนี้จะเป็นงานจาก แรงเสียดทานนะครับ มีค่าเท่ากับ ซิกมา e 2ลบซิกมา e 1นะซึ่งอันเนี้ยบอกแล้วว่าระบบนี้เนี่ย k เท่ากับ0ใช่ไหม มีแต่ u นะครับเพราะว่า k เท่ากับ0 k เท่ากับ0นะระบบนี้ที่ตำแหน่งที่2มีแต่ k เพราะว่า u เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นณตำแหน่งที่2เรามีเศษ1ส่วน2 m v 2กำลัง2ครับณตำแหน่งที่1เรามี นี่นะ mgh นะครับ mgh ที่1นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ตรงนี้นะครับก็แทนค่าเลยเศษ1ส่วน2 m คือ 0.5 นะครับ v ณตำแหน่งที่2มี v 3 เมตรนี่3กำลัง2ลบกับ mgh m มวลเท่าเดิมนะครับ g 9.8 เนาะแล้ว h ก็คือรัศมี r นั่นเองนะครับ ในที่นี้นี่ r ตัวนี้ นะครับก็คือ h h นี่ก็คือ r นะ อันนี้ก็คือ1ครับ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดนะครับเราจะหา แรง ลัพธ์นะครับ งานจากแรงภายนอกที่กระทำหรือแรงงานจากแรงเสียดทานนะครับมีเท่ากับลบ 2.65 จูลครับหรือหน่วยของนิวตันเมตร ซึ่งความหมายอันนี้คืออะไรครับความหมายนี้คือ งานตัวนี้ครับ เป็นงานที่ต้าน งานจาก แรงโน้มถ่วงครับ นะเพราะแรงโน้มถ่วงพยายามทำให้เราได้งานครับจากเมื่อกี้เรารู้ว่า v มันคือ root 2 gh ใช่ไหม ถ้าเราคำนวณลองแทนค่าคร่าวๆนะครับ v กรณีที่ไม่มีแรงเสียดทานเนี่ยนะถ้าใช้พารามิเตอร์เดียวกัน ค่าที่ได้จะมีค่ามากกว่า v ที่กรณีมีแรงเสียดทานนะครับเพราะว่ากรณีที่มีแรงเสียดทานเนี่ยมันเหมือนทำให้พลังงานจลน์ลดลงเพราะฉะนั้น v ตัวนี้ นะครับ v case 2เนี่ย v case 1เนี่ย v case 2ก็จะน้อยกว่า v ของ case 1นั่นเองครับ โอเคนะเราลอง ทบทวนดูนะครับนี่คือกรณีที่มี แรงเสียดทานเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น จะใช้กฎอนุรักษ์พลังงานไม่ได้ นะครับ ต่อมาครับ ก็ยังเป็นลักษณะของรางเหมือนเดิมนะ วัตถุอันนี้ครับ ถูกปล่อยให้ลื่นไถลมาตามรางเห็นไหม ซึ่งพวกนี้ เราเรียนมาจากการเคลื่อนที่แบบวงกลมใช่ไหมเราใช้การเคลื่อนที่ วงกลม คำนวณได้นะครับ นะแล้วก็บวกกับกฎของนิวตัน แต่ถ้าเรารู้เรื่องหลักของงานพลังงานแล้วเนี่ยครับเราสามารถใช้ work energy เข้ามาคำนวณ ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลายๆโจทย์เนี่ยครับเราสามารถใช้เลือกใช้ได้เลยว่าจะเอางานพลังงานหรือว่าเอาเรื่องของ การเคลื่อนที่ต่างๆมาคำนวณ นะเพราะฉะนั้น ถ้าดูในระบบนี้นะครับรางไม่มีความเสียดทานนะเพราะฉะนั้นไอเนี้ยตอนนี้คือ F เท่ากับ0นะครับไม่สนใจเนาะ ปล่อยวัตถุณตำแหน่ง สูงเท่าใดนะครับอยากหาว่า h เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ไหมที่จะทำให้วัตถุเนี้ยมันเคลื่อนที่ครบรอบพอดี คำว่า ครบรอบพอดีเนี่ยครับหมายความว่าณตำแหน่งนี้ปล่อยลงมาใช่ไหมวัตถุตรงนี้ปั๊บ พอดีที่จะเคลื่อนที่ ลงมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าครบรอบพอดีเนี่ยณตำแหน่งที่2เนี่ยนะครับ n จะเท่ากับ0ครับคำว่า n เท่ากับ0หมายความว่าณตำแหน่งนี้ นะครับ จะไม่มีแรงที่มันดัน รางขึ้น หรือกดลงมาเนาะตรงนี้ เรารู้นะนี่คือ ตำแหน่งนี้คือ mg ใช่ไหมครับ mg จะพอดีกับตรงนี้ครับทำให้ n ตัวนี้เท่ากับ0เหมือนตรงนี้ไม่แตะเลยก็พอดีไหลไปนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ นี่กฎของนิวตัน มาคำนวณได้ นะหรือเดี๋ยวเราจะใช้เรื่องของงานและพลังงานครับมาคำนวณเป็นหลัก โอเคนะอันนี้คือนิวตัน แล้วก็ การเคลื่อนที่นะครับที่บอกไป ก็คือพวก4สูตรหลักของเราเนาะ นะการเคลื่อนที่วงกลมนะครับแต่ ตอนนี้เราจะโฟกัส ในเรื่องของงานพลังงานครับ เพราะถ้าเรามอง ที่จุดที่2ก่อนนะเราจะพบว่าที่จุดที่2ครับณตำแหน่งนี้ ไหม ถ้ามันไม่มีแรง N ดันเข้าไปนะครับ ความหมายคือ ตรงนี้ครับ mg เรา มันคือแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง เพราะเราจะพบว่า FC ก็คือ แรง สู่สกเราเนี่ย ก็คือ mg ใช่ไหมครับ ซึ่ง mg เท่ากับ mv square ส่วน r อันนี้ครับคือวิธีพิสูจน์ด้านบนนี้เราจะรู้ว่าณตำแหน่งนั้นเนี่ยมี v คือ root rg ครับ v เท่ากับ root rg เขียนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะรู้ว่าอ๋อณตำแหน่งนี้เนี่ยมันถูกปล่อยใช่ไหมเพราะณตำแหน่งที่ 1 k เท่ากับ0มีแต่ u max นะครับและ u max เนี่ยมันจะลื่นลงมาลางมาณจุดนี้ถ้าเรารู้ความเร็ว เรารู้ความสูงเราก็สามารถหาพลังงานรวมทั้งหมดได้ครับ นะเพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ย คือ งานจาก แรงภายนอกเท่ากับ0นะครับเนื่องจากไม่มีแรงภายนอกมากระทำ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ กฎอนุรักษ์พลังงาน กับข้อนี้ได้ครับกฎ อนุรักษ์ พลังงาน ซึ่งก็คือ ซิกมา e 1นะครับเท่ากับซิกมา e 2นะซึ่ง e 1คือจุดนี้นะครับเขียนแยกนี้ให้1นะ ซิกมา e 1เนี่ย มีอะไรบ้างก็มีแค่ u max อย่างเดียว นะครับ ส่วนซิกมา e 2 e 2คือจุดนี้ นะจุดที่เรารู้ว่าความเร็วเนี่ย มีค่าเท่ากับ v root rg พอดีนี่คือ v ที่2นะครับเพราะฉะนั้นที่จุดนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง u ครับ แล้วก็มีทั้ง k นะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ความสัมพันธ์มาเทียบกันเลยครับเพราะจุดที่1คือ mgh เราต้องการหา h ตัวนี้นะว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับเท่ากับ ซิกมา e 2ก็ มี u ก่อนเลยนะครับ u คือ mg h 2แบบนี้ก่อนละกันซึ่ง h 2เรารู้ว่านี่คือรัศมีความโค้ง r ใช่ไหมครับเพราะในส่วนนี้ นี่ มันคือ 2r นั่นเองครับนี่รัศมี r r เห็นไหมเส้นผ่าศูนย์กลางมันคือ 2r ครับถ้าเราเอาตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเทียบอ้างอิง เนาะเพราะฉะนั้น h 2เราคือ 2r นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเขียนให้ดูอีกทีนะแล้วบวกกับ v ครับคือเศษ1ส่วน2 m v กำลัง2รู้ v คือ root rg เพราะคือคูณกับ rg นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะหา h เฉยๆใช่ไหมเราตัดก่อน นี่ตัดได้ นี่ตัดได้นะครับ g ตัดได้ไหม g ตัดได้ g ตัดได้ g ตัดได้ เพราะฉะนั้นนี่ครับเราหา h ได้แล้วครับ h เราเท่ากับ 2r ใช่ไหมคือ h 2นะครับ บวกกับ r ส่วน2ไหมนะครับ ได้เป็น 5 ส่วน 2r หรือถ้าเรารู้ r เราก็แทนค่าได้ แต่ตอนนี้ตอบติดไปเลยก็ได้ครับ ก็เป็น 2.5 r ในหน่วยเมตรนั่นเองครับไหมเพราะฉะนั้นวัตถุเนี่ยนะครับต้องถูกปล่อยจากตำแหน่งที่มีความสูง ตรงนี้นะครับ เท่ากับ 2.5 r นะก็คือเหนือ 2 เท่าของนี้ทำให้ตรงนี้ครับเป็นความเร็วหลุดพ้นพอดี พอดีเคลื่อนครบรอบนะ แล้วคำนิยามของการเคลื่อนครบรอบพอดีเนี่ยคือแรงปฏิกิริยาตั้งฉากตรงนี้เป็น0นะครับ พอแรงปฏิกิริยาตั้งฉากตรงนี้เป็น0ปั๊บ mg มันคือแรงเข้าสู่ศูนย์กลางพอดีเลยนะทำให้เราสามารถหา v เท่ากับ root rg ได้นะครับ แล้วก็เราก็กลับมาใช้ในเรื่องของกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ เพราะว่าในระบบนี้ไม่มีแรงภายนอกมากระทำแล้วก็ไม่เกิดงานจากแรงภายนอกนะเราก็สามารถหา h ออกมาได้ครับ